ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แชมป์เก่าเร่งฟอร์ม เชลซีกู้ศรัทธา ลูกากูนำทัพดวลมัลโม่ศึกแชมเปี้ยนลีก ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ โธมัส ทูเคิ่ลนายใหญ่สิงห์บลูต้องเก็บชัยในเกมนี้ หลังสะดุดพ่ายยูเวนตุส นัดล่าสุดความพร้อมคนทัพใหญ่ลงสนาม นำโดยโรเมลู ลูกากู ส่วนทางมัลโม่นายใหญ่ยอนดาโทมัสสัน ผลงานแย่พ่ายมาสองเกมติดจมบ๊วยของตาราง ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม เอช คืนวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ปรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม เอช เชลซีปะทะมัลโม่เวลา สองนาฬิกาถ่ายทอดสด บี อิน สปอร์ต สอง สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซี โธมัส ทูเคิ่ลเทรนเนอร์เชลซีพาทีมแพ้ยูเวนตุส ศูนย์ต่อหนึ่ง ในนัดสองก่อนเชือดเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์เดียวกันในเกมลีกล่าสุดเป็นการคว้าชัยสองนัดติด สภาพทีมเกมนี้ทูเคิลยังไม่มีทั้งอันโตนิโอ รือดิเกอร์และคริสเตียน พูลิซิชที่เดี้ยงอยู่ก่อนแล้ว ส่วนฮาคิมซีเยกต้องรอทดสอบความฟิต การจัดทัพก็อาจมีปรับในแนวรับเตียโก้ซินวากองหลังแซมบ้าตัวเก่าที่พลาดเกมกับเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงตามปกติ เช่นเดียวกับจอร์จินโญ่และเมสันเมาส์ที่เป็นแค่สำรองในเกมดังกล่าว มัลโม่ ยอนดาวโทมัสสันเทรนเนอร์มัลโม่พาทีมแพ้ซินิตเละเทะ ศูนย์ต่อสี่ ในนัดสองก่อนทะลวงออสเตอร์ซุนขาดลอย สามต่อศูนย์ ในเกมลีกล่าสุดเป็นการคว้าชัยสองนัดติด ความพร้อมเกมนี้โทมัสสันจะช่วยใช้งานอาเนลอาเมดฮอตซิตกองหลังที่ติดโทษแบน รวมไปถึงออสการ์เลวิกกี้เจ็บเข่า โอลาตอยเวอร์เนน โดนาร์คคนุเซน ปาติออสเซดิอู และเฟลิกซ์เบโมที่เดี้ยงอยู่ก่อนแล้วทั้งหมด แต่พวกแกนหลักรายอื่นไม่ว่าจะเป็นอันเดอร์สคริสเตนเซนมิดฟิลด์กัปตันทีม ลาเซ่นิวเซน โจอิงเก้เบอร์เกต เวลโกเบอร์มานเซวิต และอันโตโนโชลัก ต่างพร้อมช่วยทีมตามปกติ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เชลซี สามห้าสอง เอดูอาร์เมนดี้ อันเดรสคริสเตนเซน เตียโกซินวา มาลองซา เซซ่าอัสปริกตา เอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโย เมสันเมาส์ เบนทิเวล โรเมลู ลูกากู ติโม แวร์เนอร์ เทรนเนอร์โธมัส ทูเคิล มัลโม่ สามห้าสอง โยฮัน ดาลิน นิคลาส มอยซันเดอร์ ลาเซ่ นิวเซน ฟรานบอสัน เอริก ลาสัน เออร์ดาวราคิป บองเก้ อินโนเซนต์ อันเดอร์ คริสเตนเซน โจอิงเก้ เบอร์เกต เวอร์โก เบอร์มานเชวิต อันโตนิโอ โชลัก เทรนเนอร์ยอนดาโทมัสสัน ผู้ตัดสินฟรองซัวเลเตซิเย่จากฝรั่งเศส ทูเคิลเชื่อลูกากูอาจกรำศึกหนักมากเกินไป โธมัส ทูเคิลยอมรับว่าจำนวนการลงสนามของโรเมลู ลูกากูกับมัลโม่ ผมคิดว่าเขาลงเล่นหลายรายการมากเกินไปในช่วงซัมเมอร์ทั้งกับทีมชาติแล้วก็ตอนนี้ก็มีเนชั่นลีกด้วย เขาเป็นนักกีฬาที่มหัศจรรย์มากแล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับการแข่งขันซึ่งทำให้เขาต้องการคว้าชัยชนะในโปรแกรมพวกนี้ ผมรู้ว่าเขาต้องการมีผลลัพธ์ที่ดีแค่ไหนในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกับเบลเยียมแล้วตอนนี้กับเนชั่นลีกก็ด้วย โดยส่วนตัวสำหรับเขามันคือการวิเคราะห์ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาอาจจะเหนื่อยทางใจได้ คือไม่ใช่เรื่องใหญ่จนเราต้องกังวลแต่สำหรับผมคือเขาไม่ได้ enjoy กับมันอย่างเต็มที่โดยที่ไม่คำนึงถึงเลย มันเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินเขาต้องการพักจริงๆไหมหรือจะดีกว่าถ้าส่งเขาลงสนามต่อไป โปรแกรมเบรกทีมชาติครั้งหน้ากำลังจะมาถึงแต่นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกเกี่ยวกับเขาแล้วก็นักเตะคนอื่นบางรายด้วย กุนซือชาวเยอรมันเชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมของลูกากูอาทิเมสันเมาส์และจอร์จินโญ่กำลังมีปัญหาความเหนื่อยล้าเหมือนกัน ทั้งคู่ผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบ ใช่ระดับที่ดีที่สุดของพวกเราแต่เมื่อเราเริ่มเก็บชัยชนะและหาฟอร์มเก่งเจอเช่นเดียวกับการสร้างโมเมนตัมผมเชื่อมั่นว่าผลงานการเล่นของพวกเราจะดียิ่งขึ้น วันพรุ่งนี้เป็นการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกรายการนี้มันเป็นรายการที่ยากนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นเราต้องเตรียมตัวกันให้เหมาะสมมันคงไม่ใช่เกมง่ายๆพวกเขาเป็นทีมที่ดีหวังว่าเราจะคว้าชัยชนะและเริ่มสร้างโมเมนตัมกันได้ หลังจากนี้ทุกๆกลางสัปดาห์มีโปรแกรมบอลถ้วยและโปรแกรมลีกที่ถูกวางเอาไว้ดังนั้นนี่จะเป็น เขาระบุว่านักเตะกำลังลงเล่นมากเกินไปในเวลานี้ โปรแกรมมันแน่นมากเลยนะช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามันเยอะขึ้นเราต้องลงเล่นทุกๆไม่กี่วันแต่ตอนนี้เราชินแล้วครับ ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลจะหนักกว่าเสมอเพราะมีโปรแกรมเบรกทีมชาติอยู่ทุกเดือนหลังจากคริสต์มาสมันก็จะซาลงนิดหน่อย เรามีเวลาห่างจากฟุตบอลและได้พักบ้างในเวลาเดียวกันโปรแกรมแข่งคือเยอะมากเราอุทิศชีวิตส่วนใหญ่ให้กับฟุตบอลและทุกคนต่างต้องการเป็นที่สุดและมีอาชีพค้าแข้งที่ดีที่สุด เกมแชมเปี้ยนลีกในบ้านนัดล่าสุดของเราที่คว้าชัยชนะเหนือเซนิตถือเป็นวันที่ไม่น่าจดจำสำหรับเจมส์เพราะบ้านของเขาโดนขโมยขึ้นโดยเหรียญแชมป์ยุโรปหายไปด้วยเขาถูกถามว่ามีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวหรือไม่แล้วเรื่องดังกล่าวกวนใจเขาบ้างไหมเวลาที่ไม่ได้อยู่บ้าน ไม่มีข่าวอัปเดตครับเจมส์กล่าว ไม่มีเบาะแสจากตำรวจหรือใครเลยมันเป็นเรื่องที่รับได้ยากนะมีคนขึ้นบ้านแล้วก็ขโมยของล้ำค่าไปตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ผมทำได้ผมแค่ต้องยอมรับและก้าวเดินต่อไป ไม่มีใครอยากเสียเหรียญหรอกมันมีความหมายกับนักเตะทุกคนมากเลยนะการคว้าแชมป์มันเป็นเรื่องยากดังนั้นเมื่อมันถูกพรากไปจากคุณมันก็ยอมรับได้ยากนะ มันอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งเขากล่าวเสริมแต่มันไม่ได้ส่งผลกับวิธีเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันของผมผมมีหลักความคิดแบบเดิมอยู่แล้ว เอดูอาร์เมนดี้นายด่านมือหนึ่งของเชลซีบอกว่าการพลาดติดโผสามสิบนักเตะลุ้นบอลลงดอร์นั้นมีแต่จะทำให้เขารู้สึกว่าต้องเป็นนักเตะที่ดียิ่งกว่านี้ ผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลเริ่มต้นชีวิตในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้อย่างยอดเยี่ยมภายหลังคว้าแชมเปี้ยนลีกและช่วยให้ทีมจบติดท็อปโฟร์ซีซั่นก่อน ฟอร์มของเขาในเกมชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ก็ยิ่งช่วยทำให้คนตั้งข้อสงสัยยิ่งขึ้นว่าทำไมเมนดี้ถึงไม่ติดโผสามสิบคนสุดท้ายลุ้นบอลลงดอร์หลังเซฟอุตลุดพาเชลซีมีแต้มกลับบ้าน มีนักเตะของสิงห์บลูติดโผไปห้าคนแต่เมนดี้ไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นทำให้เทียโกซินวากับอันโตนิโอ รือดิเกอร์สองเพื่อนร่วมทีมเองก็แปลกใจ แม้แต่ซาดิโอมาเน่เพื่อนร่วมทีมชาติก็ตั้งข้อสงสัยเช่นกันหลังบอกว่าการไม่มีชื่อเมนดี้คือสิ่งที่น่าเสียดายและรับไม่ได้ อย่างไรก็ตามเมนดี้ไม่ได้มองว่านั่นเป็นเรื่องไม่ยุติธรรมต่อตัวเขาแต่ก็จะใช้เรื่องนี้เป็นตัวช่วยกระตุ้นให้เขากลายเป็นนักเตะที่ดียิ่งขึ้น ผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมหรือเปล่าเปล่าเลยผมไม่ใช่คำนั้นหรอกเมนดี้ให้สัมภาษณ์กับ Canal Plus มันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ผมก้าวต่อไปทุ่มเทและโชว์ฟอร์มทั้งในระดับสโมสรและในระดับประเทศและผมพูดหลังจากจบเกมทีมชาติว่าเป็นอิสระของนักข่าวในการโหวตและแสดงออก และพวกเขาก็โหวตอย่างซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา เมนดี้ยังเปิดเผยเพิ่มว่าเขาได้รับข้อความมอบกำลังใจอย่างล้นหลามหลังโผสามสิบแข้งลุ้นบัลลงดอร์ประกาศออกมา รวมถึงบอกว่าความรักที่รับจากเพื่อนๆและคนอื่นๆนั้นทำให้ผมประทับใจจนถึงจุดที่ผมไม่ได้คาดหวังไว้เลย สำหรับนักเตะเชลซีที่ติดโผลุ้นบัลลงดอร์ประกอบไปด้วยจอร์จินโญ่ผู้ที่ถูกยกเป็นหนึ่งในตัวเต็งคว้ารางวัล รวมถึงเซซ่า อัสปิลิกตา เอ็นโกโล กองเต โรเมลู ลูกากู และเมสันเมาส์ โซดโลผู้ช่วยโค้ชคนสำคัญของโธมัส ทูเคิ่ลให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ามิดฟิลด์หัวใจหลักในทีมเชลซีอย่างจอร์จินโญ่คู่ควรกับการเป็นเจ้าของบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด มากกว่าลีโอเนล เมสซี่ชัดเจน จอร์จินโญ่เป็นมิดฟิลด์คุณภาพสูงที่ไม่ใช่มีดีแค่การจ่ายบอลอันแม่นยำเรียบง่ายเท่านั้นแต่เขาสามารถทำอะไรที่โลดโผนและกล้าเสี่ยงได้ด้วยและนั่นทำให้ทีมเพิ่มโอกาสเข้าทำได้หลากหลายมิติจนคู่ต่อสู้จับทางยากสุดๆอีกต่างหากโลกล่าวกับดีจีสปอร์ต การที่เขาทำอะไรได้หลายอย่างและเต็มไปด้วยประสิทธิภาพก็เพราะองค์ความรู้อันชาญฉลาดที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละ มันทำให้เขามีความคิดความอ่านเหนือกว่าคนอื่นๆทั้งการเล่นฟุตบอลและการใช้ชีวิตนอกสนาม ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าปีนี้จอร์จินโญ่คู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์มากกว่าทุกคนและจะเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากเพราะมิดฟิลด์ตัวรับสามารถเอาชนะพวกบรรดาแข้งตัวรุกระดับโลกทั้งหลาย ที่ผูกขาดอันดับหนึ่งมานานได้จริงๆเสียทีเพียงสิบหกปีเขากลายเป็นเจ้าหนูมหัศจรรย์ตะบันพังประตูกลายเป็นดาวซัลโวของเบลเยียนโปรลีกได้ในทันทีจากสถิติ สิบห้า ประตูจาก สามสิบสาม นัดเป็นคีย์แมนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเบลเยียมและสามารถรักษามาตรฐานในระดับเดียวกันได้ในฤดูกาลถัดมา จากผลงานสุดร้อนแรงทำให้เขากลายเป็นที่หมายตาของเหล่าบิ๊กทีมทั่วยุโรป โดยท้ายที่สุดเป็นเชลซีที่บรรลุข้อตกลงคว้าตัวลูกากูไปร่วมทัพด้วยมูลค่า สิบบวกเจ็ด ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ สองพันสิบเอ็ด กับวัยเพียง สิบแปด ปี แต่การที่ทีมของโรมันอับบราโมวิชมีแข้งระดับพระกาฬในตำแหน่งเดียวกันอย่างเฟร์นันโด ตอเรส ดิดิเย ด็อกบา ไปจนถึงแดเนียล สเตอร์ริดจ์ทำให้ยากที่ลูกากูจะสอดแทรกในทีมชุดใหญ่ เขาลงเล่นไปเพียง สิบสอง นัด เมื่อรวมทุกรายการ ก่อนจะฉายแววกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สิบเจ็ด ประตูจาก สามสิบแปด นัดรวมทุกรายการปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม และเอเวอร์ตัน สิบหก ประตูจาก สามสิบสาม นัดรวมทุกรายการ ภายใต้สัญญายืมตัว แจ้งเกิดเต็มตัว โรเมลู ลูกากูทำสถิติกลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอเวอร์ตัน เมื่อบรรลุข้อตกลงย้ายจากเชลซีในซัมเมอร์ สองพันสิบสี่ ด้วยมูลค่าราว ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ ก่อนที่สถิติดังกล่าวจะถูกทำลายโดยดีลกิลฟี่ซิกุสันจากสวอนซีในซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด ที่มูลค่าราว สี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ กองหน้าร่างยักษ์กลายเป็นหัวใจสำคัญในถิ่นกูดิสันพาร์คได้ในทันที โดยตลอดทั้ง สาม ซีซั่นที่อยู่กับ ดับเบิลยู เจ้าตัวพลาดการลงสนามในลีกสูงสุดไปเพียง สี่ เกมเท่านั้น จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ เกม และไม่มีซีซั่นไหนที่เจ้าตัวสังหารประตูในลีกได้น้อยกว่าเลข สอง หลัก สิบ ประตู สิบแปด ประตู และ ยี่สิบห้า ประตูตามลำดับ ซึ่งปีสุดท้ายของลูกากูกับเอเวอร์ตันเป็นฤดูกาลที่เขายิงประตูในลีกได้มากที่สุดจำนวน ยี่สิบห้า ประตู และยังเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดจนถึงเวลานี้ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ก่อนเจ้าตัวจะโบยบินสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาต่อมา อีกขั้นกับแมนยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานก่อนคืนรังเชลซี ให้หลังจากที่เวย์น รูนี่บอกลาแมนยูไนเต็ดสู่เอเวอร์ตันเพียงหนึ่งวัน ดีลลูกากูกับปีศาจแดงก็ลุล่วงอย่างเป็นทางการ ภายใต้มูลค่าที่คาดว่าสูงถึง เจ็ดสิบห้า บวก สิบห้า ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด แม้จะยิงในลีกให้กับแมนยูไนเต็ดแตะหลัก สิบหก กับ สิบสอง ประตูในฤดูกาลแรกและซีซั่นที่สอง ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่เจ้าตัวก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่น และทักษะของเขาอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะสัมผัสบอลแรก รวมไปถึงรูปร่างของเจ้าตัว เขากลายเป็นนักเตะในสังกัดของอินเตอร์มิลานในซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า ภายใต้มูลค่าราว แปดสิบ ล้านยูโร นับเป็นดีลแพงสุดในประวัติศาสตร์ของพลพรรคเนรัสซูรี่ ทำลายสถิติเดิมของคริสเตียนวิเอรี่ราบคาบ